เสียงกรี๊ดหน่อยเสียงกรี๊ดหน่อย
แม่เราช่างมีความสุขกับผู้โชคดีจากทางบ้าน ห้าสิบ คนจริง ๆ ที่มานั่งร่วมรายการ
ครับ
มันเป็นสุขตรงที่อะไรรู้ไหม
ตรงไหนครับ
อะไรฮะ
เป็นเป็นคุณผู้ชมจริงๆอะนะ
ใช่ครับผม
เออ
ไม่ได้แบบว่าเหมือนกับตามคิว
ไม่มีแบบสามร้อยอ่ะจบรายการแล้วสามร้อยสองร้อยปรบมือไม่มีไม่มี
อ่ะสมมติยกตัวอย่างนะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าเราจ้างเข้ามาเนี่ยเราเล่นอะไรฝืดๆเนี่ยเขาก็จะหัวเราะใช่ไหมแต่อันนี้ไม่ใช่
ใช่ เขาก็ไม่ขำเลยเขานิ่งทั้งรายการ
เออ ไม่นี่เขามีความสุขอยู่
อ๋อ
ลองเล่นอะไรหน่อยลองเล่นอะไรหน่อย
อ่าหมูเต้อร่อยไหมจ๊ะ เนี่ยเบอร์เจ็ดเป็นคนจริงบอกไม่อร่อย คือเราไม่ได้เซตไงเออ
อ่ะสมมติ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 พิธีกรจูบกันดูซิว่าเขาจะกรี๊ดแบบกรี๊ดแบบรับจ้างกรี๊ดหรือว่ากรี๊ดแบบจริงๆ
อ่า ครับผม
เออ
เอาละครับไป
เดี๋ยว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 
ต้องจูบครับต้องจูบ มา
น่าจะจริงอยู่นะ
เดี๋ยวผม
อ่ะ
จูบจูบปากหมอโชว์ก่อน
จูบปากหมอจูบปากหมอจูบปาก
โอ๊ยไม่ต้อง
คุณผู้ชมเราขอต้อนรับนะครับคุณหมอที่เคยได้มีโอกาสมาร่วมรายการกับเราหลายครั้งแล้วคุณหมอเบา
ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสัดีครับคุณหมอ
บสวัสดีครับ
หมอเบา
สวัสดีฮะ
เหมือนกระเป๋าแต่เป็นบอใบไม้
เบา วี ไอ
นะ
อ๋อ
คลินิกโอ้โหสุดยอด
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะบอกว่าหมอเบาจะเอาอะไรมาแจก
ครับ
กับคุณผู้ชมรางวัลใหญ่มาก
เออ ไม่
ใช่
ใหญ่มากใช่ไหมหมอ
ธรรมดาฮะ
ใหญ่มากครับ
ใหญ่มากขนาดว่าบางคนอาจจะเป็นลมไปได้นะครับในวันนี้ใครอยากจะดูดีและเปลี่ยนชีวิตไปโดยสิ้นเชิงบ้าง
เออ เดี๋ยวป้าอายุเท่าไหร่แล้วครับผม ป้าจะทำอะไรป้าทำอะไร
อะไรนะ
อะไรนะฮะ
อ๋ออยากทำใหม่
อ้าวนะครับเดี๋ยวก่อนที่จะคุยกับหมอเบาต้องบอกนิดหนึ่งนะครับขอพูดถึงเก้าอี้ตัวที่เรากำลังนั่งอยู่ครับทุกๆท่านหลายคนอาจจะได้เห็นบ้างตามโฆษณาหรือว่าตามสถานที่ต่างๆอันนี้เขาเรียกว่า HARA Chair
โอ้โห
Yeah
HARA Chair ฮารานาคิรา
ฮารา
รา นาคิราราฮารา
ฮาร่า
มีหลายรุ่นด้วยกันนั่งสบายสบายนะครับรุ่นแรกก็คือนี่ครับตัวที่หมอเบานั่งอยู่เนี่ยนะฮะ
ครับผม
เป็นรุ่นด็อกเตอร์เหมือนหมอเลย
อ่าด็อกเตอร์เลย
อืม
หมอหันนิดนึงเป็นรุ่นด็อกเตอร์ลองพิงใช่คุณหมอนี่นะเป็นรุ่นด็อกเตอร์มูลค่า
ครับผม
สองหมื่นห้าพันแปดร้อย บาท
อ่
ครับ
นะค
า
ผม
วามพิเศษของเก้าอี้ตัวนี้อยู่ที่เบาะเบาะนั่งเนี่ยสองชิ้นที่ไม่เหมือนใครเพื่อกระจายแรงกดทับของร่างกายนั่นเองนะครับและพนักพิงหลังสามชิ้นโทษนะครับหมอ
ฮะ
ครับ
เนี่ยพนักพิงหลังสามชิ้นเนี่ยรองรับกระดูกสันหลังสะโพกและไหล่ในการเคลื่อนที่อย่างอิสระนะ
ใช่แล้วครับพี่
อ๋อ
อ่าต่อมาของดีเจนุ้ยตัวนี้ครับ
ของนุ้ยฮะนั่งสบายมากๆเลยนะฮะยืนยันความสบายจริงๆตัวนี้ก็คืออูรุสฮะโปร่งสบายสไตล์คุณนะฮะพนักพิงโค้งตามสรีระกระดูกเชิงกราน
อ่า
อยากจะดูกระดูกเชิงกรานนี่ไหมฮะ
ผม
มีไหมมีไหม กระดูกเชิงกรานคุณมีไหม
มี ที่พักแขนปรับระดับได้นะฮะตามความต้องการนี
โอ้เลิศจังเล่ยอ่ะเลิศอ่ะ
อ๋อยก
นี
เลิศอ่ะ
่อ่า
ได้ ยกได้ สุดยอด
นี่เห็นไหมฮะไม่ธรรมดา
อ่า
นี่คืออูรุสฮะ
อ่า
ของเจ๊จบแล้วใช่ไหม
จ้า
ของผมนี่
ของแจ็คนี่เป็นแบบรุ่นที่ไม่มีกระดูกสันหลังนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีมีมีพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอามีนะ
ผมผมมีกระดูกด้วย
อ่า
ของผมในรุ่นรุ่นยอดนิยมเลยครับผม
อ่า
นิชชี่ดูโอแบ็คครับผม
เออ
ครับ
นิเช่นิเช่ดูโอแบ็คนี่นะครับต้องบอกเลยว่าต้องลุกก่อนเพราะมันบังเขาหมดเลย
เป็นยังไงเป็นยังไงเป็นยังไง
อ่า
นี่ของผมคุณสมบัติก็คือนะครับพนักพิงนะครับสองชิ้นด้วยกันช่วยรักษาสมดุลของกล้ามเนื้อนะครับผมไม่อันตรายต่อกระดูกสันหลังครับนี่รุ่นนี้เหมาะมาก
ครับ อ่าตัวที่วูดดี้นั่งอยู่นี่ตัวเนี้ยนะ
นี่
คือตัวนี้ชื่อว่าตัวซีนอนนะ
ครับ
อืม
ซีนอนความพิเศษของซีนอนก็คืออะไรครับซีนอนเนี่ยนั่งสบายแบบผ่อนคลายช่วยลดแรงกดดันทับต่อหมอนรองกระดูกและแผ่นหลังให้ผ่อนคลายได้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับอ่า
คือจะบอกอย่างนี้ฮะว่าเก้าอี้ทุกตัวเนี่ยนะฮะลดอาการเมื่อยล้าจากการนั่งทำงานเป็นเวลานานๆได้ดีมาก
โอ้โทษครับหมอ
ครับผม
อ่า
แต่ละรุ่นเนี่ยนะฮะเหมาะมากสำหรับคนที่เป็นออฟฟิศซินโดรมอ่ะ
ครับ
อ่า
อ่า
เรานำมานำเสนอเพราะว่าที่ออฟฟิศเราบางแผนก
ครับ
บางแผนกก็จะนั่งโดยเฉพาะเอ่อ เอ็ม ดี บริษัทเราจะชอบมาก
อ๋อ
ชอบมากเก้าอี้ตัวนี้
อ่า
ครับ
นะครับเอาละฮะเราจะมีมาแจกกันอีกแล้วครับ
โอ้ย
เพราะจะมีผู้โชคดีหนึ่งท่านในที่นี้ จะได้รับเก้าอี้สไตล์ผู้บริหาร
โห
รุ่นด็อกเตอร์
ฮะ
มูลค่า สองหมื่นห้าพันแปดร้อย บาท นั่งมันทั้งวันเลยนั่งไม่ต้องไปทำงานนั่งมันอยู่
รอด
ถูกต้องไม่ได้พี่ต้องทำงานด้วยเอางี้เราให้คุณหมอแจกดีไหมฮะ
กับที่นะฮะ
ดี
อ่า
อ่าคุณหมอจับรางวัลเลยครับผม
ฮะดีฮะ
ได้เลยครับ
อ่าใครจับใครจับใครจับคุณหมอคุณหมอมาเชิญคุณ
คุณหมอครับคุณหมอ
โอเค
หมอครับนี่
หมอเชิญเลยครับ
คุณหมอล้วงเป็นไหมครับ คุณหมอเดี๋ยวก่อนล้วงเป็นหรือเปล่า
น่าจะพอได้
นุ้ยล้วงบ่อยล้วงให้เขาดู ล้วงให้เขาดูล้วงยังไงล้วงยังไง
มันไม่ยากฮะก็แค่ล้วงเข้าไปอย่างนี้
ล้วงเข้าไปล้วงแล้วยังไงต่อต้องแล้ว
โอเค
รอแบมือแบมือ
ต้องแล้วแล้วต้องทำทำหน้ายังไง
โอ้ยพี่
ทำหน้ายังไงล้วงทำหน้ายังไง
ล้วงเออก็เพลิดเพลินไป
อ่า
เออเพลินเพลิน
เออ
เชิญคุณหมอ
เอาหมอลองทำอ่ะให้หมอลองทำสิฮะ
โอเค ล้วงทางนี้นะฮะ
ล้วงเอ้ยหมอทางนี้สิ
โอเคครับ
ล้วงไปแล้วแบมือแบมือแบมือมือขึ้นอ่าได้แล้ว
แบมือรอรอมัน ได้แล้วออกมาเลยครับคุณหมอ
มามาครับ โอเคครับมาข้างหน้าครับ และหมายเลขของผู้โชคดีที่จะได้รับเก้าอี้ฮาร่ารุ่นด็อกเตอร์ไว้ไว้ตรงกลางเลยครับไว้ตรงกลางเลยนะครับ
รุ่นนี้ รุ่นนี้นะครับ
โอ้ย สองหมื่นกว่าบาทอ่ะ
เอาละครับ บอกแล้วว่ามารายการเรานั้นคุณจะมีความสุขมาก หมายเลขแรกเป็นสองหลักครับสองหลักครับสองหลัก
โอ้ย
เลขแรกขึ้นต้นด้วยเลขหนึ่ง ใครขึ้นต้นด้วยเลขหนึ่งยกมือครับ
เอาแล้ว ยกมือไว้นะฮะยกมือไว้
ยกมือครับยกมือไว้นะฮะ
สวดมนต์เลยพี่สวดมนต์
ยกมือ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 สูงสูง
สวดมนต์
สิบเอ็ดถึงสิบเก้านะฮะดูที่ว่าใครได้ผู้โชคดีที่จะได้รับนะ
ฮะ
HARA Chair รุ่นด็อกเตอร์นะครับได้แก่หมายเลข สิบเจ็ด
สิบเจ็ดโอ้อยู่ไหนฮะอยู่ไหนนุ้ย
มาเลยมาเลยมาเลย
เชิญเลยครับ
มาเลย
เจอแล้วนะครับ
ดีใจด้วยฮะ
มาเลย เชิญมิสฟิลิปปินส์นั่งเก้าอี้เลยครับเชิญเลยครับนี่ฮะ โอเค
เป็นไงบ้างครับ
So how do you feel after getting Miss Universe? รู้สึกยังไงบ้างที่ได้นั่งเก้าอี้ด็อกเตอร์ตัวนี้
สบายมาก
ไหนลองลองพิงสิลองพิงสิสบายไหม
สบายมาก
สบายครับ
อ่า
เอ้า
ชื่ออะไรมาจากไหนจ๊ะ
ชื่ออุ้มครับ
มาจาก
โอม
มาจากกรุงเทพครับ
อ่ามีความสุขไหมวันนี้
มากครับ
อ่า
พิงสิลองพิงพิงเอาหมุนหมุนหมุนอ่า
อ่า
โอ้
อุ้มอุ้มใช่ไหม ขอเสียงปรบมือให้กับอุ้มด้วยนะครับเนี่ยเชิญพักก่อนพักก่อนพักก่อนนะฮะอ่าสำหรับคนที่พลาดรางวัลใหญ่ไปนะครับ และคนดูทางบ้านเนี่ยไม่ต้องเสียใจนะฮะเรามีส่วนลดนะหนึ่งหมื่นบาทแหละนะครับสิบรางวัลสำหรับรุ่นด็อกเตอร์รุ่นนี้นั่นเองครับคุณผู้ชม
ครับ อ่า ครับ
ให้คุณผู้ชมเข้าไปที่ Facebook ดีกว่า และเข้าไปดูรายละเอียดเราเองนะครับ HARA Chair Thai
ครับ
จดเลยครับ หรือว่าโทรไปที่ ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง หก ห้า สาม ศูนย์ ห้า ถึง เจ็ด นะไปสั่งจองกันได้เลยนะครับ เพื่อสุขภาพในการทำงานที่ดีของคุณเอง เชื่อไหมว่าเรานั่งเก้าอี้ตลอดทั้งวัน
ใช่
แต่เรามักจะเลือกเก้าอี้ถูกไว้ก่อน เพราะไม่ได้สนใจสองอย่างที่คุณควรจะเลือกก่อนที่คุณจะใช้ชีวิตเนี่ยคือเตียง
ถูกต้อง อ่า
ถูกไหมแล้วก็เก้าอี้นั่นเอง
ใช่
แนะนำรุ่นนี้เลยฮาร่านะครับ ตอนนี้มีหลายคนครับ อยากจะโฆษณาออนไลน์ แต่ไม่รู้ว่าจะลงที่ไหนดี ขอแนะนำ WoodyWorld ออนไลน์ครับ มีสื่อโฆษณามากมายที่จะตอบสนองความต้องการของคุณ โทรเลยครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สี่ สาม หนึ่ง เก้า เก้า สาม ครับ คลิปจบแล้วครับ ตอนนี้คุณสามารถที่จะกดปุ่ม subscribe ตรงนี้ เพื่อจะดูคลิปอีกมากมายใน WoodyTalk Channel ครับ
ครับ
กดเลยค่ะ
กดเลย
อ้าว
อ่ะเขายังไม่
นั่งมองหน้าทำไมคะทำไมไม่กดอะคะกดตรงนี้ตรงนี้
เอาทำไม กด กดเลยครับ
เอาแจ็ค
เออ กดดิไม่กดก็ปิดเครื่องไปเลย
กด อ้าวไม่ไม่ไม่กดห้าม
เอา
กด
ไม่เอาไม่เอา
ปิดกดกด
กดเดี๋ยวนี้เลย
จะไปง้อเขาทำไมอ่ะก็
อ๋อทำไมอะ
กดเดี๋ยว
ไปดูรายการอื่นไป
เอาไม่เอากดเถอะ
อ๋อ
ไล่ออกเลยคนเนี้ยกดเลยค่ะ กดก็ได้อะ
งั้นกดกดอ่ะ